สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือท่าช้างนะครับ ของวันหยุดนะครับ วันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ วันนี้เป็นวันพ่อแห่งชาติด้วยนะครับนะครับ บรรยากาศที่ท่าเรือท่าช้างนะครับนะครับเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ ส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาตินะครับชาวต่างชาติเยอะมากเลยนะครับนะครับทัวร์ต่างชาตินะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ มาใช้บริการเรือนะครับ ที่ท่าเรือท่าช้างนะครับนี่ครับ ทัวร์ต่างชาติทางนั้นนะครับ ด้านล่างนี่ก็เป็น ร้านค้านะครับขายของกินเสื้อผ้าก็มีนะครับ มีทุกอย่างนะครับ ของกินผลไม้ก็มีนะครับสับปะรดทุเรียนนะครับ นี่ครับเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับทัวร์ต่างชาตินะครับ มากันเยอะมากเลยนะครับ มาใช้บริการที่ท่าเรือท่าช้างนะครับ นี่ครับเต็มไปหมดนะครับนักท่องเที่ยวนะครับทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับที่ท่าเรือท่าช้างนะครับ นะครับ ท่าเรือท่าช้างจะมีที่พักพิงผู้โดยสารสองที่นะครับ ครับ ทางด้านที่มองเห็นอยู่นี่ก็เป็น ที่พักพิงผู้โดยสารท่าเรือข้ามฟากนะครับท่าช้างวังหลังท่าช้างวัดระฆังนะครับ แล้วก็มีเรือ ท่องเที่ยวด้วยนะครับเรือหมอลำนะครับ นี่ครับนักท่องเที่ยวมากันเยอะมากเลยนะครับ นี่ครับเต็มไปหมดนะครับ ด้านนี้ก็เป็น ที่พักพิงผู้โดยสาร ที่เรือโดยสารเรือ ด่วนเจ้าพระยาเรือเจ้าพระยาทัวริสโบ๊ทนะครับเนี่ยครับ นะครับนักท่องเที่ยวเยอะจริงๆนะครับ วันนี้นะครับ วันหยุดนะครับ วันพ่อแห่งชาติด้วยนะครับห้าธันวานะครับ มากันเยอะมากเลยนะครับนะครับ ที่ท่าเรือท่าช้างนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับนะครับ มาใช้บริการเรือนะครับ ที่ท่าเรือท่าช้างนะครับ ด้านล่างก็เป็นที่ขายของนะครับ มีผลไม้นะครับสับปะรดก็มีนะครับทุเรียนก็มีนะครับ ของใช้ก็มีเสื้อผ้าหมวกนะครับ นี่ครับทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับวันนี้นะครับ เต็มจริงๆนะครับ เยอะเลยนะครับ ครับนักท่องเที่ยวจากต่างชาติทางนั้นนะครับ เยอะมากเลยนะครับ วันนี้นะครับที่ท่าเรือท่าช้าง ครับที่มองเห็นนี่ก็เรือเจ้าพระยาทัวริสโบ๊ทนะครับ ครับ ครับบรรยากาศที่ท่าเรือท่าช้างนะครับ เยอะจริงๆนะครับวันนี้นะครับนักท่องเที่ยวมากันเต็มไปหมดนะครับ นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ วันนี้วันพ่อแห่งชาตินะครับวันหยุดนะครับ ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ